แต่งรถกันนะครับผมสองแสนห้าครับตัวเดียวตัวนี้หกหมื่นห้านะครับตัวนี้สามหมื่นแปดนะครับตัวนี้เก้าหมื่นครับผม
อืม อืม
ประกาศขายรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ Honda Wave สีแดง ราคาฟังให้ดีนะคะ สี่แสนห้าหมื่น บาทโดยเจ้าของรถยืนยันค่ะว่ารถของเขาเนี่ยแท้ทุกจุด
อืม
ถ้าเจอของปลอมนะ คืนเงินเลย สิบ เท่า แต่เรื่องนี้ก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันค่ะ
อืม
บางคนบอกว่าราคา Honda Wave สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยมันแพงเกินไปไหม แต่บางคนก็บอกค่ะว่าราคาเท่านี้คนเล่นรถเขารู้ๆกันค่ะ
โอ้ยทำเป็นดราม่า สี่แสนห้า ทำเป็นอึ้งทำเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะทำเป็นตกใจอะทำเป็นช็อกอะ
วันนี้จะพามาดูรถที่เป็นดราม่ากันนะครับผมผมก็ไม่รู้จะดราม่าอะไรกันนักหนานะครับวันนี้มีข่าวสดเอาไปลงด้วยนะครับสองคันนี้นะครับผม
โอ้โห เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอของน้าผม <laughs> สุดกว่านี้นะฮะ แล้วคลิปที่ผมไปถ่ายผมไปถ่ายเมื่อสองปีที่แล้วเว้ยที่แบบรีวิวอันนี้การสะบัดเมนิซิมตัวเดียวของนคมสองตัว แล้วก็ไล่นิชินทั้งคัน หมดไปประมาณล้านสองล้านสาม แม่งอันนี้แค่สี่แสนห้าออกข่าวงง
นำภาพขึ้นมาเลยฮะเป็นรถจักรยานยนต์สองคันที่จอดอยู่แล้วก็มีการรีวิว
อืม ค่ะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
ด้วยความเคารพนะฮะคือรถจักรยานยนต์รุ่นนี้เนี่ยจริงๆเท่าไหร่ประมาณสี่ห้าหมื่นได้ป่ะถ้าเป็น
หลักหมื่นใช่ไหมคะ
หลักหมื่นได้ไหมประมาณสักสี่ห้าสามสี่สี่ห้าหมื่นนะผมก็ไม่แน่ใจราคาล่าสุดแต่นี่แต่งเข้าไปแล้วก็ร่วมร่วมแสนหลายแสนอ่ะ
อืม อยากจะรู้พี่เขาแต่งอะไรบ้าง
สวัสดีครับเป้ตอยตันนะครับผม วันนี้จะพามาดูรถที่เป็นดราม่ากันนะครับผมผมก็ไม่รู้จะดราม่าอะไรกันนักหนานะครับวันนี้มีข่าวสดเอาไปลงด้วยนะครับสองคันนี้นะครับผมดราม่าทำไมครับถ้าอยากรู้ว่าแพงแค่ไหนคุณก็ลองซื้อรถมาทำเองสักหนึ่งคันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันแพงจริงหรือเปล่า
นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับก็หลายคนหลายสไตล์หลายความคิดนะฮะก็ตามนั้นละกันบางคนก็บอกว่าโอ้แต่งขนาดนี้บินได้หรือเปล่าบางคนก็บอกโอ้ราคานี้นะครับซื้อรถเก๋งขับดีกว่านะครับราคานี้นะครับซื้อสี่ประตูขับดีกว่านะครับประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ไปออกข่าวที่แบบว่าที่เขาพาดหัวใช่ป่ะในรายการหัวกระแสแล้วก็ข่าวสดส่วนคลิปเมื่อกี้ที่เปิดดูเป็นของข่าวสดนะครับก็นั่นแหละให้เครดิตเขานะฮะประมาณนี้นะครับซึ่งก็รู้สึกว่าเออเว้ย ตื่นเต้นอะไรกันคือผมอาจจะมองว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าสายงานอย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะทำงานด้านนี้มา ก็เรียกว่าอยู่มานานเห็นอะไรมาเยอะอย่างนี้ก็รู้สึกเฉยๆ เอ็น อาร์ Pro Arm คันละล้านสองก็ถ่ายมาแล้วแล้วก็อันเนี้ยเวฟสี่แสนห้าผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าจะเอาคลิปที่ผมไปถ่ายนะคมนอตซิ่งให้ท่านผู้ชมไปดูกันนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าจะสุดกว่าเวฟสี่แสนห้าที่เป็นดราม่าออกข่าวในครั้งนี้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะฮะ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่ ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือสองนะครับ เพียบมากมายมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
สำหรับเวฟคันนี้เรียกว่าสุดไหมนะตอนนี้
ผมว่าสุดนะครับ
ก็ยังสุดอยู่ใช่ไหม
ครับ
มีใครล้มยัง
เวฟคันนี้ก็สุด ไม่ฮะคิดว่าผมคงไม่มีใครบ้าแล้วครับคง
<laughs> โอ้นายใช้คำว่าบ้าเหรอ
และคงไม่มีใครบ้าแล้วครับ
โอ้โห
คันนี้ก็ภูมิใจนะครับที่ทำขึ้นมา
แวบๆเห็นโลโก้ไม่ไม่ได้เห็นโลโก้เราเห็นแค่สีก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ของ
ครับ
Brembo แน่นอน
ครับไม่ใช่ฮะคันคันนี้ก็อันนี้แหละครับคันนี้ภูมิใจมากครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
คันนี้เป็นนิชชินทั้งคันครับ นิชชินทั้งคัน
นิชชินหมดเลย
ครับคันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
นิชชินที่น้าบอกว่าหลงไหลใช่ไหมฮะ
ครับ
เสียดายนะมัน
เห็นไหมฮะเขาจะจะจะไม่ไม่ไม่ลองถ่ายไปดูครับถ่ายลึกๆก็จะเห็นอยู่
ได้ครับนี่ไงเห็นโลโก้ไหมนิชชินนะครับสีทอง
เห็นไหมฮะ อ่า นี่แหละครับ
ที่ว่าเบรกแล้วมันดีใช่ไหมที่น้าเล่าเมื่อกี้
ถูกต้องครับมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยลองจับดูก็รู้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะแล้วคุณไปจับแมมโบ้ตรงนู้นดู
แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ
มันจะดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นของจังหวะ
ปึ๊บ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 
อ่ะลองคันนี้ดู
เออใช่
เห็นไหมฮะ
มันจะกึกเลยทันทีเลย
อ่าอันนี้มันโป๊ะเลยครับอันนี้มันจะโป๊ะเลยแต่ตัวนี้มันจะดูดฟีดฟีดเวลาคุณขี่ไป
ความรู้สึก อ๋อ เฮ้ยเพิ่งรู้
นี่คือข้อดีของเขา
ครับ
ครับข้อดีของเขา
อื
ข้อดีของเขาอ่า
ม แล้วสนนราคาเท่าไหร่ครับนะข้างนึงเนี่ย
ก็เป็นแสนเหมือนกันอันนี้จะหนักกว่าหนักกว่าตรงนี้นะฮะตัวนี้หนักกว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นแสนเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นแสนซ้ายขวา
ไม่ใช่มือหนึ่งด้วย
ไม่ใช่มือหนึ่งครับมือสองครับมือสองอยากได้ต้องอย่างที่บอกครับต้องไปประมูลแข่งกับเขามา
<laughs> ครับ
นะครับ
อืมที่ราคามันดุเดือดได้ก็เพราะว่าเขาประมูลกันแน่เนาะ
เขา เขาคือมันมันมันเขาไม่ทำตลาดไงฮะเขาจะให้เฉพาะรถแข่ง
ครับ อื
เขาจะไม่ทำตลาดพวกนี้
ม
ฉะนั้นเราจะได้ต้องไปฝ่าฟันกับเขา
ครับ
ไปเอาเขาไปแบบโอ้โหประมูลกันดุเดือดเลือดพล่านมาก อยู่ที่ว่าใครเจ๋งจริงๆก็จะได้ไป
เอออยู่ที่ทุนนะนะเนาะ
ครับ คันนี้หนักหนักผมว่าหนักกว่าเซอร์วิโก้นะฮะ
ครับ
ฮะนี่จานผมยังเป็นนิชินนะครับนิชินแท้เลยนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ฮะแล้วเห็นแล้วนะ
หายากมาก
นิชิน
ครับ
โอเค
อันนี้ก็ยากครับนะครบหมดของเขาวาล์วปงวาล์วปลดครบเซ็ตเขาหมดครับ
โอ้โหสวย
ครับ
ดึงอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้สวยจังเลย
มัน service นะฮะง่ายมาก
โอ้โห
แค่นี้เองครับหลุดแล้ว
service ไวนะครับ
ครับ
โอ้โห
นิชชินหมดทั้งคัน
สวยนะ
ครับ
ผมว่าตัวนี้ของน้าสวยดูดูใหม่นะ
สวย แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นเป็นระบบแม่เหล็กนะฮะพอคุณไม่ใช้งานเขาจะดูดออกเองโป๊ะโป๊ะ
ครับ
เวลาคุณกำเนี่ยเขาจะอยู่เห็นนะฮะ
ครับ
เขาจะเด้งโป๊ะเองเลย
อ๋อ
เนี่ยครับนิชชิน
นี่คือความพิเศษของนิชิน
ใช่ครับ นิชชิน
เอาง่ายๆรวมๆครับนะสำหรับไม่ไม่ต้องพูดถึงชุดสีสักอย่างเอาเฉพาะนิชินที่ที่น้าเสนอเนี่ยเท่าไหร่ครับทั้งหมดเนี่ย
ครับ ผมซื้อเข้ามาประมาณทั้งหมดนะฮะปั๊มบนซ้ายขวาปั๊มล่างจาน
กับ
แล้วก็ชุดหลัง ก็คันนี้หนักกว่าเซอร์บิโก้นะครับล้านกว่าบาท
อื ม
ซื้อเข้ามาได้ประมาณล้านล้านกว่าบาทครับตอนนั้นแต่ผมเก็บเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะ Nissin มันเวลาคุณอยากได้มันไม่ใช่โป้งป้างได้เลยหรอกคุณจะต้องไปประมูลเอามาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็ดูไมเอสนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ อืม ครับ
นี่ก็ดูไมเอสเหมือนกันนะครับ
อ๋อใช่แล้วฮะเห็นละ
อ่าดูไมเอสเหมือนกัน
ครับผม สวยครับสวยสวย
อ่าฮะโอ้โหแปลงโคตรของโคตรยากเลยครับเวฟ
อันนี้นะ
ถูกต้องครับ
มันยากยังไงฮะบอกผมหน่อย
มันมันมันเข้ากับกับกับไอ้พวกนี้ไม่ได้ไงฮะ
ครับ
เนี่ยจริงๆโปรเจกต์เขาจะเป็นดิสหน้าคู่
ครับ
แต่ครั้นี้มันคาลิเปอร์มันเหลือน้อยแล้วก็ตรงนี้เป็น Stage Six ครั้นี้มันมันมันใส่แล้วมันมันจบไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เลยต้องไปเอาโช้คไซเล็กมาใส่แทน
อ๋อสุดท้ายก็แปลงไม่ได้
ผมมี Stage Six จะแปลงซ้ายขวา
ครับ
หัวนั้นถ้าไปไปอีกไกลเลยครับ
โอ้โห
ไปอีกไกลเลย
ไม่งั้นต่อยอดได้อีกเนาะใช่ไหมฮะ
ไปอีกไกล ครับแต่ว่ามัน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 ลงตัวไม่ได้ไงฮะคาลิเปอร์เหนือประมาณสามมิลเอง
ครับ
ถ้าใช้ไปก็บิดแน่นอนก็เลยเอา
อืมเข้าใจละ
เอ่อไซเล็กมาใส่
ครับ
แล้วก็แปลงเข้ากับดูไมเอส
อื
ครับ
ม
ตัวนี้วางแมกนีเซียมสองตัว
หืม
เอาเอาสุดครับเอาสุด
ขออนุญาตฮะมันอยู่ตรงไหนผมยังมองไม่เห็นเลยด้วยตาเปล่า
ครับ เอ่อนี่ฮะแมกนีเซียมวางแมกนีเซียมสองตัว
โอ้โห นี่ไง
เห็นไหมฮะอ่าฮะ
ให้ดูห่างๆแล้วกัน
แมกนีเซียมสองตัว
นี่หนึ่งตัวพุ่งออกมาตัวนี้อีกสอง
ครับ ยากมากแปลงยากมากครับ
สูตรยังไงอะนะงงเหมือนกันให้ก่อนนะมันต้องสัมพันธ์กันเนาะทั้งสองตัว
ใช่ครับแต่เอาจริงๆนะครับขี่ใช้งานน่ะมันจะฝืน มันทำโชว์ได้เฉยๆ
ครับ
เพราะว่ามันถูกจับทั้งสองตัวไงฮะ
<laughs> อ่าฮะครับ
อ่าเวลามันทำงานมันถูกจับทั้งสองตัวมันก็จะขี่ไปไอ้นี่นิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
ถ้าถ้าเราไปปรับมันนี่คือรู้เลยเนาะ
รู้เลยครับ
ไม่ไปแน่นอน
ใช่ครับเนี่ยตัวปรับอยู่นี่ครับแข็งมากครับไม่ได้
ครับ ครับ
ทำไว้โชว์เฉยครับทำไว้โชว์เฉย
อ๋อ <laughs> เรียกว่าสุดแล้วล่ะ
ก็พวกนี้น้ำมีอยู่แล้วแต่ก่อนน้ำมีอยู่เยอะมาก
ครับ แมกนีเซียม
ครับ
ใครอยากได้นะปล่อยไหม
ไม่ฮะไม่ฮะหมดแล้วฮะ
ไม่ปล่อย
ก่อนผมมีอยู่
<laughs> ครับ
ก็สามสี่ตัวใส่คอนคอร์ด
ครับ
ใส่เซอร์บิโก้ใส่นี่สองตัว
อือหื
แล้วมีตัวเก็บไว้ใส่วิกเตอร์
อ ครับวิกเตอร์ที่หน้าๆแล้วเนาะ
อ่าฮะครับ
เดี๋ยวได้เห็น
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นวิกเตอร์เดี๋ยวได้เห็น
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
วิกเตอร์
อ๋อนี่ไง อ๋อตอนนี้ก็เริ่มแล้วใช่ไหมฮะใส่
อ่ารอโอนทะเบียนตองเจ็ดใส่อยู่
ครับโอ้โหทะเบียนตองด้วย
ครับ
ไม่ธรรมดา
ของน้าทะเบียนตองหมดทุกคัน
ฮะ
นะเก็บชอบชอบ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชอบครับชอบ
โอเคเก้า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 
ตองหนึ่งยันตองเก้านะมีหมดนะชอบเก็บไว้มาก
อืมเอาง่ายนะชอบเบอร์ตองแล้วกัน
ใช่ครับชอบเก็บไว้
<laughs> เออเอาละครับประมาณนี้นะสำหรับสองคันนี้เซอร์แล้วก็เวฟนะครับ
ครับ ครับ
ใครเหรอ โคตรเซียน